บัตรเครดิตนะครับ ttb so smart ใบนี้นะครับ ดีไหมนะครับ วันนี้ผมเอาประสบการณ์ส่วนตัวใช้จริงๆนะครับ จะมาบอกว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ไปดูกันเลยจ้า สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็พูดเรื่องบัตรที่ผมใช้นะครับ เป็นบัตร ttb นะครับ so smart นะครับ ผมใช้ตั้งแต่ เขายังไม่รวมธนาคารกันนะมันเป็นใบเก่านะครับ แล้วก็เป็นใบที่คดคดงองอด้วยนะครับ ทุกวันนี้มันยังรูดได้เลยเว้ย แล้วก็ อยากจะบอกว่า มือใหม่ เหมาะมากๆนะครับ หรือว่าคนที่ฐานเงินเดือนไม่ได้สูงอย่างผมนะครับ อย่าง20,000เนี่ย เงินเดือน 20,000เนี่ย ผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าป้ายยาก่อนเขามีดีอะไรนะครับ ก็จะพยายามพูดให้มันแบบกระชั้นกระชับนะครับ เพราะว่าไปไปมาๆช่องของผมเนี่ยมันไปติดหมวดการเงินเว้ย ก็เลยอ่ะกูก็หมวดการเงินก็ได้เว้ยทุกคน โอเคครับ ก็ไอตัวนี้มันเด่นตรงที่ว่าเขาได้รับเงินคืน 1% นะครับ เข้าบัญชีอัตโนมัติเว้ย ผมทุกเดือนเนี่ยมันก็จะมีเด้งมาว่าคุณได้รับเงินคืน 1% ใช่ไหมครับ 1% เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าเราเดือนนึงเนี่ยผมทำอะไรบ้างใช่ปะส่วนใหญ่จะหมดไปกับค่าน้ำมันเว้ยทุกคน ค่าน้ำมันผมอาทิตย์ละพันใช่ไหมครับ1 เดือน 4 อาทิตย์ก็ตกประมาณ 4,000 ครับ 4,000 เนี่ยมันก็คืนประมาณ 1,000 มันคืน 1,000 เนี่ยรูดเติม น้ำมันเนี่ยมันก็คืนมา 10 หลัก 10 นะครับ แต่ว่าไม่ได้คืนมาก แต่ว่าก็โอเคนะครับ ก็โอเค เพราะมัน 1% อ่ะ 4,000 ของ 1% มันเท่าไหร่เพื่อนๆก็ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ ที่เด่นอีกก็คือ 0% 3 เดือนใช่ไหมครับ แต่ว่าขั้นต่ำคือต้อง 1,000 มันถึงจะ 3 เดือนได้นะ ก็คือเวลาผมใช้ผมเติมน้ำมันใช่ไหมครับ เติม 1 ครั้ง 1,000 ผมเติมเสร็จผมก็กด โซกู๊ดเลยนะครับ ก็ทำเรื่องกดเป็น 0% 3 เดือนเว้ย ก็จะจ่ายเดือนนึงอยู่ไอ้ครั้งหนึ่งดิ ไม่ใช่ครั้งหนึ่ง ก็จากต้องจ่าย 1,000 ก็จ่าย 333 บาทนะครับ ต่อ 1 ครั้ง ทีเนี้ย พอสมมุติเติมสัก สมมุติเดือนนี้ใช้น้อยเติม 3,000 ใช่ไหม เติม 3,000 นะครับ ก็ใช้ประมาณ 900 กว่าบาทนะ ไม่ถึง 1,000 ไง เติม 3,000 เวลามันตัดเป็น 3 เดือนแล้วใช่ไหมครับ 0% 3 เดือนก็จะเหลือประมาณ เดือนละประมาณไม่ถึงพัน ก็ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ใช้ประมาณนี้หลักๆ แล้วก็ซื้อของที่เป็นของ ไม่ใช่แบบของแพงๆ 4-5,000 อ่ะ ถ้าของหลักพันเนี่ยผมก็จะใช้ใบนี้รูดนะครับ แต่ถ้าของที่มันแพงเกิน 3,000 ผมก็จะไปใช้ของ First Choice นะครับ เพราะว่าอันนั้นน่ะก็ 0% 3 เดือนได้ แต่ว่าสินค้าต้อง 3,000 ขึ้นไปไง ผมใช้ 2 ใบนี้นะครับหลักๆ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมแลกเข้าแล้วก็รายปีนะครับ ดีตรงนี้แหละทุกคน มีไว้เถอะ ติดไว้ กันเหนียวนะครับ มีไว้กันเหนียวนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่หักอะไรเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ เก็บไว้กันเหนียวได้ แล้วก็สมัครตอนนี้เว้ย แถมกระเป๋านะ แถมคืออะไร คือสมัครปุ๊บได้บัตรปั๊บ ใช้นะครับเขาบอกให้ใช้ 10,000 บาทขึ้นไปภายใน 30 วันหลังจากได้บัตรใช่ไหม ก็ไปแลกรับกระเป๋าเดินทางนะครับมูลค่า 3,990 20 นิ้วใบนี้นะครับโอเคป่ะ win-win นะครับ เขาสู้ตายเหมือนกันนะครับ TTB เนี่ยเพราะว่าบัตรอื่นแม่งก็แถมกระเป๋ากันเขาจะไม่แถมก็กระไรอยู่เนาะโอเคตามนี้นะครับป้ายยาเบาๆนะครับอยากสมัครทำไงก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับอย่าลืมคำเตือนบัตรเครดิตต้องมีคำเตือนครับคำเตือนของบัตรเครดิตคือใช้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนได้แบบเต็มจำนวนตามกำหนดจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย 16% ต่อปีคืออะไรเวลาบิลมาเขาก็จะมีจ่ายเต็มจำนวนนะครับกับ จ่ายแบบขั้นต่ำ ให้เราเลือกเต็มจำนวนนะครับถ้าเราไปเลือกขั้นต่ำ มันก็จะจ่ายไปดอกเพิ่มไปจ่ายดอกไปเรื่อยๆแม่งไม่หมดสักทีนะครับให้จ่ายเต็มจำนวนนะครับประมาณนี้เป็นความรู้นะครับผมก็จ่ายเต็มจำนวนตลอดนะฮะแล้วก็สมัครได้ที่ช่องของเราเลย JS14 Artworks นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็คลิปไหนที่รู้สึกว่ามีประโยชน์ว่ะกดเข้าไปนะครับแล้วก็ผมก็จะแปะพวกลิงก์ Affiliate Program นะครับเพื่อนๆสามารถกด Support โดยการซื้อขนมซื้อของทำธุรกรรมออนไลน์อย่างเช่นสมัครบัตรเครดิตก็ได้นะครับอย่างเนี้ยผมแปะให้เลยครับหมวดบัตรเครดิตเนี่ย ใบไหนที่ชอบที่ผมรีวิวก็กดสมัครผ่านลิงก์ผมก็ได้ค่ากาแฟด้วยนะครับแล้วก็จะมีสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถนะครับอุปกรณ์กีฬานะครับหมวดช้อปปิ้งออนไลน์คอมพิวเตอร์มือถือใครอยากซื้อก็จัดไป Power Buy อย่างเงี้ย ซื้อหนังสือออนไลน์ C1 B2S Trip.com Makro Big C CS Top ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเป็นการ support กระผมนะครับโอเคบ๊ายบายครับผมสวัสดีจ้า